มาถึงตัวโอสถนะคะ ตัวโอสถเนี่ยตรงข้ามกับ BJC นะคะตะกี้เราอัปเกรดจากถือเป็นซื้อนะคะ อันนี้เรา downgrade จาก ซื้อเป็นถือนะคะ ราคาเป้าหมาย 23.3 บาท เหตุผลมีอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยก็คือกำไรไตรมาส 4 อาจจะไม่สดใสนักนะคะ ลดลง 51% Q on Q แล้วก็ 7% year on year แตะที่ 314 ล้านบาท เหตุผลที่ลดลงเนี่ยมีอยู่ 3 เรื่องนะคะ เรื่องแรกเนี่ยยอดขายไตรมาส 4 อาจจะดีขึ้น เพราะว่าเป็นช่วง High Season จากไตรมาส 3 นะคะ แต่ว่า Market Share ในฝั่งของ M150 เนี่ยลดลงเล็กน้อยนะคะ ถ้าจำกันได้ก็คือว่าโอสถสภาเนี่ยเขาขึ้นราคา M150 ตั้งแต่ปี 22 ประมาณมีนา นะคะ แล้วก็ กำไรขั้นต้นเขาอาจจะดีขึ้น เพราะว่ามีการขึ้นราคา แต่ตัวยอดขายเนี่ยก็อาจจะโดนคู่แข่งที่ ราคา 10 บาทเนี่ยกิน Market Share ไปนะคะ ด้วยรายได้ที่ soft แล้วก็ต้นทุนเนี่ยมี 2 รายการที่โผล่ขึ้นมาในไตรมาสนี้ รายการแรกเนี่ยก็คือว่า โอสถสภาเนี่ยมี รายได้จากเมียนมาประมาณ 10% ของรายได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในเดือนธันวาเนี่ยรัฐบาลพม่ามีการด้อยค่าเงินจาดลงประมาณ 30% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สินทรัพย์ไม่ใช่แค่รายได้นะคะ แต่ว่าสินทรัพย์ตรงนี้เนี่ยมีการ mark loss แล้วก็ในไตรมาสนี้เนี่ยจะเห็นกำไร หรือว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้น100ล้านบาท กำไรก็ลดลง100ล้านบาทนะคะ จากการด้อยค่าของจาร์ด ตัวที่2เนี่ยทางเราถือว่าไม่ได้อยู่ในกำไรหลัก นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายในการปิดโรงงานแก้ว ในสระบุรีนะคะ ประมาณ150ล้านบาท เหตุผลหลักๆก็คือว่าตัว โอสถสภาเนี่ยมีโรงงานแก้ว3โรง นะคะ ก็ปิดไป1โรง เพราะว่า ตัวเซลล์ที่อาจจะ soft นะคะ การขึ้นราคาของ M150 ก็น่าจะมีผลต่อ volume ก็ทำให้มีการปิดโรงงานแก้ว1ใน3 แล้วก็ book ค่าใช้จ่ายตรงนี้ถือว่าเป็น one time นะคะ แต่อย่างไรก็ดีก็จะทำให้กำไรลดลง ปัจจุบันเนี่ยเทรดที่ 25 เท่านะคะ ถูกกว่าในอดีต แต่ก็ ถือว่ามี แพงกว่าตัวอื่นเล็กน้อยนะคะ แต่อย่างไรก็ดี 25 เท่าเนี่ยเราคิดว่าข่าวร้ายเนี่ยก็อาจจะอยู่ในราคาแล้ว ก็แนะนำถือนะคะ ราคาเป้าหมาย 23.3 บาทค่ะ